วันแรกปีใหม่ 67 เบาๆ พอหอมปากหอมคอกับการออกงานบุญและออกมาพูดคุยกับประชาชนของเหล่าผู้นำฝ่ายอำนาจที่มีบทบาทในรัฐบาลรวมถึงผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนายกเศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊งแม้แต่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่ช่วงปลายปี 66 มีสัญญาณทางบวกกับคดีที่ติดค้างเก่าที่ว่ากันว่าน่าจะส่งผลในเส้นทางเดียวกันกับคนชั้น 14 นักโทษชายทักษิณในช่วงกลางปี 67 ในท่ามกลางการประเมินสถานการณ์การเมืองล้อไปกับคำทำนายของหมอดูว่ามีสัญญาณร้อนอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกระลอกในปีนี้โดยเฉพาะเมื่อดูจากไทม์ไลน์การเมืองที่หลายฝ่ายจับตาจังหวะคาบเกี่ยวระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นในห้วงเดือนมกราคมนี้ที่มีคดีสำคัญทางการเมืองทั้งเคสแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลและเคสแกนนำฝ่ายค้านก้าวไกลในจังหวะที่เปิดทำการมา 3-5 มกราคมก็จะมีศึกซักฟอกงบประมาณที่ฝ่ายค้านก้าวไกลส่งสัญญาณผ่านต้อมชัยธวัฒน์ว่ามีทุบเจ็บๆบ้างผ่านการออกมาถล่มประเด็นคนชั้น 14 ในช่วงปลายปีและรวมถึงห้วงเดือนพฤษภาคมที่สว 250 จะหมดอายุการใช้งานในโหมดการเข้ามาเกี่ยวข้องในการโหวตนายกที่ทั้งสองห้วงไทม์ไลน์ดังกล่าวยังไม่นับรวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากผลของกระบวนการยุติธรรมกับกรณีคนชั้น 14 และน้องสาวที่กำลังมีการสะสมกำลังจากฝ่ายต้านในฝั่งอนุรักษ์นิยมแม้ฝ่ายอำนาจและกลุ่มทุนในกลุ่มอนุรักษ์ยังคงยืนยันจะใช้บริการรัฐบาลเพื่อไทยเพื่อสกัดการเติบโตแบบเพื่อมาเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจของพรรคก้าวไกลอยู่ก็ตามโดยในช็อตแรกศึกซักฟอกงบประมาณที่มีออเดิร์ฟซ้อมใหญ่ศึกซักฟอกรัฐบาลนั้นแม้จะมาแบบเชิงเทคนิคอยู่บ้างกับท่วงทำนองทำให้ฉุกละหุกกับการแจกร่างงบประมาณให้สสไปอ่านก่อนคนละ 2-3 ลังในช่วงก่อนหยุดปีใหม่แต่รัฐบาลก่อนหน้าก็ไม่ประมาทมีการ set up ทีมองครักษ์พิทักษ์รัฐมนตรีโดยเฉพาะในส่วนของรัฐมนตรีจากเพื่อไทยในกระทรวงที่ประเมินว่าจะตกเป็นเป้าถล่มจากฝ่ายค้านอย่างกลาโหมหรือกระทรวงการคลังแม้ว่านายกเศรษฐาจะออกมาในวันนี้ทำนองไม่จำเป็นต้องมีองครักษ์พิทักษ์นายกเพื่อตัดเกมฝ่ายค้านในศึกงบประมาณ 67 ที่มั่นใจว่าชี้แจงได้และทุกคนต่างรู้หน้าที่และไม่เชื่อว่าจะมีเรื่องตบทรัพย์ในสภาเพราะทุกคนมีศักดิ์ศรีไม่มีใครรับได้โดยการเตรียมพร้อมนั้นได้มีการพูดคุยกันประชุมกันตั้งแต่ก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่และช่วงปีใหม่ก็เจอรัฐมนตรีบางคนก็พูดคุยกันซึ่งรัฐบาลเป็นผู้นำเสนอในส่วนของสภาก็เป็นผู้ตรวจสอบและรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการอธิบายซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามหน้าที่ส่วนเป็นห่วงหรือไม่เวทีพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 67 จะกลายเป็นเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็เชื่อว่าสสทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเองการประชุมเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของงบประมาณแต่ถ้ามีข้อกังขาอะไรที่ไม่ชัดเจนเราก็พยายามจะชี้แจงอย่างเต็มที่เพื่อชี้แจงให้ท่านสมาชิกสภาผ่านไปยังประชาชนเมื่อถามต่อว่าจะชี้แจงทันทีหรือรอให้จบเป็นเรื่องๆนายกบอกว่ายังไม่ทราบต้องไปรอดูที่สภาอีกทีแต่เข้าใจว่าตนจะเป็นคนพูดเปิดและอ่านให้ฟังว่าร่างพรบงบประมาณฉบับนี้มีอะไรบ้างซึ่งเข้าใจว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเรียกว่าศึกซักฟอกงบประมาณแม้นายกเศรษฐาจะมั่นใจว่าลงรายละเอียดและสามารถอธิบายได้ในทุกประเด็นการใช้งบประมาณโดยปฏิเสธว่าไม่มีองครักษ์พิทักษ์นายกแต่ในสถานการณ์หน้างานจริงรัฐบาลย่อมไม่ประมาทอย่างที่มีการเตรียมทีมการเมืองและทีมหลังบ้านแต่ละกระทรวงในการตัดเกมไม่ให้นายกหรือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบต้องเสียศูนย์ในการชี้แจงและถูกฝ่ายค้านจี้ถามในขณะที่ฝ่ายการเมืองก็มีความพยายามที่จะส่งสารในท่วงทำนองที่ให้ทุกฝ่ายรวมถึงฝ่ายค้านตระหนักถึงความรับผิดชอบร่วมกันในการผ่านร่างงบประมาณ67ที่ล่าช้าในการนำเงินงบประมาณออกมาใช้หลายเดือนนับตั้งแต่เดือนตุลาคม66เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าอย่างที่นายกเศรษฐาพยายามออกตัวการเมืองไม่ยุ่งมุ่งแต่เศรษฐกิจมาโดยตลอด